โจกัมพลทองไชยผู้ก่อตั้งและประธานกองประกวด มิสเตอร์เฟรนชิพ อินเตอร์เนชั่นแนล เปิดตัวสินค้าที่จะออกทำตลาดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ โดยมีหนุ่มๆทีม มิสเตอร์เฟรนชิพ อินเตอร์เนชั่นแนล ร่วมเป็น brand ambassador เข้าร่วมงานที่ร้านไฮแอนด์ชิคสาขาตึกแอทเทนีถนนวิทยุ โดยมีคุณแซมไพศาลอ่าวสถาพรกรรมการผู้จัดการบริษัทบริสโตเอเชียจำกัดร่วมให้การต้อนรับ ภายในงานกองประกวดมิสเตอร์เฟรนชิพได้เปิดตัวนาฬิกา M Series รุ่น Limited Edition ซึ่งทำร่วมกับ ยู เอส Master Polo Club มีทั้งหมด แปด สี และจะเริ่มออกจำหน่ายผ่านตัวแทนและทางเพจ มิสเตอร์เฟรนชิพ อินเตอร์เนชั่นแนล ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท นอกจากนี้ยังมีมาร์กหน้าโอวาโกสินค้านำเข้าจากเกาหลี นวัตกรรมใหม่ล่าสุดด้วยสิทธิบัตรเฉพาะจากโอวาโกแบรนด์สุดพรีเมียมที่ช่วยฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วน ลดปัญหาผิวหมองคล้ำ ลดเลือนริ้วรอย กระชับรูขุมขน ช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใสและอ่อนเยาว์ เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ ซึ่งจะออกขายผ่านตัวแทนและทางเพจ มิสเตอร์เฟรนชิพ อินเตอร์เนชั่นแนล ราคากล่องละ เก้าร้อยแปดสิบ บาท มี ห้า แผ่น ทั้งนี้รายได้จากการขายสินค้าส่วนหนึ่งจะถูกนำเข้าโครงการ มิสเตอร์เฟรนชิพ Scholarship เพื่อส่งต่อโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นั่นเองค่ะ
อย่างแรกก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ มาร่วมเป็นเกียรติในการเปิดตัวกิจกรรมจากกองประกวด มิสเตอร์ Friendship International นะครับด้วยความตั้งใจคือเราอยากที่จะทำ Product ออกมานะเพื่อขายสินค้าแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะทำการกุศลด้วยกันนะครับโดยที่ความตั้งใจของเวทีประกวด มิสเตอร์ Friendship International คือเราอยากที่จะมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนะครับโดยที่ช่วงแรกเนี่ยเราจะมีสินค้าอยู่ สอง ตัวนะครับจะมีนาฬิกาซึ่งร่วมกับ ยู เอส Master Polo นะครับก็จะเป็นรุ่น Limited Edition นะครับมี แปด สี แล้วก็มีสีละ ห้าสิบ เรือนแค่นั้นนะครับอีกสินค้ากลุ่มหนึ่งก็จะเป็นตัวมาสจาก โอ ว โค นะครับอันนี้เป็นมาสที่เรานำเข้าจากเกาหลีนะครับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดโดยเฉพาะหนุ่มๆนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ ต้องการจะทาครีมทุกวันไม่สะดวกนานๆทีคืออย่างน้อยอาทิตย์ละสองครั้งก็ใช้มาสตัวนี้ boost ผิวขึ้นมาได้เลยครับมาสตัวนี้เป็นนวัตกรรมล่าสุดจากเกาหลีเป็น Egg Stem Cell เป็น Stem Cell ที่สกัดจากไข่นะฮะซึ่งมันจะช่วยที่จะ boost ผิวตั้งแต่ในระดับเซลล์ผิวนะฮะให้ผิวที่เสื่อมสภาพจากข้างนอกที่เราเห็นเนี่ยมันเพราะเซลล์ผิวข้างในมันหยุดการผลิตเซลล์ผิวนะฮะตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นให้ผิวกลับมาทำงานเหมือนเดิมกลับมาผลิตเหมือนเดิมฉะนั้นในเรื่องของริ้วรอยผิวหย่อนคล้อยหรือว่าจุดด่างดำที่เกิดจากการที่ผิวหยุดทำงานตัวนี้ก็จะกลับมาแก้ไขทั้งหมดครับเกิดปัญหาผิวมันเกิดจากการที่เซลล์ผิวหยุดการทำงานหรือทำงานผิดปกติเช่นถ้าเราผิวมีฝ้ามันเกิดจากการที่สร้างเม็ดสีขึ้นมาเยอะเกินไปหรือผิวหย่อนคล้อยมันเกิดการ ผิวไม่เติมเต็มหยุดการทำงานอย่างเงี้ยคือทุกอย่างพอเราทำให้ผิวมันกลับมาทำงานกระตุ้นการทำงานของระดับเซลล์มันก็จะทำงานปกติแล้วทุกปัญหาไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยเรื่องของฝ้าเรื่องของผิวไม่สม่ำเสมอเนี่ยหรือแม้กระทั่งผิวแห้งมันก็จะกลับมาปกติเหมือนเดิมครับเหมือนสมัยที่เรายังเด็กๆนาฬิกาตัวนี้ต้องดูใกล้ มันจะเป็นนาฬิการุ่น Limited Edition นะครับ แปด สีเนี่ย มันจะมีตัวโลโก้สัญลักษณ์ตัว M ของเวทีกองประกวดเราอยู่ด้วย ตัวเรือนเนี่ยทำจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ตัวสายจะเป็นสายซิลิโคน กันน้ำได้ สามสิบ เมตร ฉะนั้นใครที่เป็นสาย adventure ชอบดำน้ำชอบอะไร ลุยน้ำได้เลยเต็มที่ครับ ตอนนี้ก็อยากให้ตามที่เพจกองประกวดก่อน เราจะค่อยๆ วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราออกมาเปิดตัวสินค้าด้วยกัน แล้วบอกว่าเราจะมีกิจกรรมดีๆทำร่วมกันโดยที่เราจะมีหนุ่มๆจากเวที มิสเตอร์ Friendship International วันนี้ก็จะมีมาจาก สี่ ประเทศนะฮะ มาร่วมกันเป็น Brand Ambassador ในการนำเสนอสินค้าในแต่ละตัว ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยเราจะมีนาฬิกานะ แล้วก็ตัวมาสน้องๆจะเป็นผู้ใช้จริง แล้วก็เป็นผู้ที่จะออกมาบอกถึงผลลัพธ์ที่ได้ หรือข้อดีของนาฬิกาข้อนี้ ถ้าเขาเป็นสาย adventure มันดียังไงกับชีวิตเขาความคล่องตัวความใส่แล้วเท่ใส่ได้เหมาะ จริงๆมันเป็นสาย sport luxury นะฮะ ฉะนั้นถ้าเกิดวันไหนน้องใส่สูทเท่ๆก็ไปได้ หรือจะเป็น smart casual ก็ไปได้ครับ ก็จะมีน้องๆในแบบของเรามาเป็น brand ambassador ให้ครับ ส่วนความคืบหน้าช่องทางการขายราคา หลังจากนี้ติดตามได้ที่เพจกองประกวด มิสเตอร์ Friendship International นะครับ ฝากด้วยนะครับ เราถือว่าเป็นเวทีน้องใหม่ในกลุ่มเวทีอินเตอร์นะครับ ที่จะมีตัวแทนแต่ละประเทศเข้ามาประกวด เราจัดประกวดมาแล้ว สาม Edition สาม ปีแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นปีที่ สี่ ก้าวสู่ปีที่เราตั้งใจว่าจำนวนผู้ประกวดจะเยอะขึ้น คุณภาพจะมีมากขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะไปจัดนอกประเทศไทยนะครับ ซึ่งความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะมีการอัปเดตกันเรื่อยๆที่เพจกองประกวดครับ